สวัสดีครับวันนี้เราจะ เดินทางไปต่างจังหวัดนะครับแล้วก็จะลองมาทดสอบ อัตราสิ้นเปลืองแก๊สรถยนต์นะครับแก๊ส LPG นะครับสำหรับ Vios คันนี้นะฮะ ตอนนี้เราจะเดินทางไปที่บ้าน บ้านต่างจังหวัดของผมเองนะฮะ ระยะทางประมาณสี่ร้อย สี่ร้อยสามสิบกิโลนะครับ อ่าประมาณสี่ร้อยห้าสิบโลเนาะ นะฮะเติมแก๊สวันนี้จะเติมให้เต็มถังเลยนะครับ สำหรับเช้าวันนี้นะฮะ เช้าวันหยุด พักผ่อนนะครับ หยุดยาวนะของคน ทำงานนะครับ โอเคตอนนี้เราเข้ามานั่งในรถนะครับหลังจากเติมแก๊สเต็มถังแล้วก็จะกดทริปนะฮะ ผมเลือกเป็นทริป A เนาะนี่ทริป A นะครับกดให้เป็นศูนย์เลย แล้วเราก็เริ่มเดินทางกันนะครับเรามาดูกันว่า ตัวเลขจะออกมาที่เท่าไหร่นะครับหนึ่งถัง สามารถวิ่งได้กี่กิโล นะครับและความคุ้มค่านะครับอัตราสิ้นเปลือง ต่อหนึ่งกิโลนะครับคิด กี่บาทใช่ไหมฮะกิโลละกี่บาท อ่าเดี๋ยวเรามา คำนวณกันน่าจะเป็นช่วงหลังจากกลับมาจากกรุงเทพนะครับ อ่ากลับมาจากต่างจังหวัดเนาะ โอเคครับเจอกันครับ ครับตอนนี้แก๊สลงลดลงมาจากสี่ขีดสีเขียวเหลือสองขีดนะครับ ก็วิ่งได้ประมาณสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่โลนะฮะ ยังเหลืออีกครึ่งถังกว่าๆนะครับก็มาดูกันว่าจะสามารถวิ่งได้อีกกี่กิโลนะครับ อ่าตอนนี้แก๊สหมดแล้วนะครับก็เป็นช่วงที่เรากำลังเดินทางกลับนะฮะ อ่า ก็ทั้งหมดนะครับวิ่งได้อยู่ที่ประมาณหกร้อยห้าสิบสองกิโลนะครับ หกร้อยห้าสิบสองกิโล ตอนนี้เราถึงกรุงเทพแล้วนะครับก็จะลองมาเติมแก๊สให้เต็มถังกันนะครับ ราคาแก๊สที่กรุงเทพนี่ก็จะอยู่ที่ประมาณ
นี่จะสิบสามจุดสองสาม
สิบสามจุดสองสาม นะครับสำหรับ ปั๊มนี้นะฮะ
อืม
ศูนย์ทั้งหมดมันสองแสนห้าไม่ได้อุปกรณ์นะพี่ศูนย์ทั้งหมดเลยสามแสนแปดแต่ทั้งหมดอุปกรณ์เปิดร้านได้เลยหนึ่งแสนบาทไม่ได้สูตรน้ำซุปสูตร
ก็สรุปนะครับ Vios เติม LPG เต็มถังนะครับวิ่งต่างจังหวัดได้ที่หกร้อยสี่สิบกิโลเมตรตกกิโลเมตรละหนึ่งบาทนะฮะแล้วก็ตกลิตรละประมาณ
อืม
สิบสามจุดแปดเจ็ด กิโลนะครับก็ถือว่าประหยัดมากๆเลยนะครับในยุคที่ พลังงานแพงแบบนี้นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ